แห่งใหม่ ถือเป็นครั้งแรกของคปท สปปส และพี่น้องกองทัพธรรม ที่ได้มาเยี่ยมเยียนรัฐสภาแห่งใหม่
ครับ
รัฐสภาของเรา ที่ใช้ภาษีของพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ ทำให้เขาเหล่านั้นมีที่สำหรับการประชุม มีที่สำหรับการปรึกษาหารือวันนี้เรามา เพื่อมาบอกกล่าวกับตัวแทนของเรา ห้าร้อยคน ว่า ไอ้ข้อศึกษากรณี บ่อนคาสิโนบ่อนเสรี หรือ ภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า Entertainment Complex นั้น ประชาชนหลายส่วน ทั้งคปท สปปส และพี่น้องกองทัพธรรม รู้สึกเป็นห่วงและกังวลว่าการออกกฎหมายออกพระราชบัญญัติตัวนี้อาจจะส่งผลต่อ ชาติส่งผลต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ ปัญหาทางด้านสังคมและด้านศีลธรรม ขึ้น ข้างในก่อนเที่ยงนะครับท่านรับปากว่า
ครับ ก็จะม
จะจัดให้กลุ่มเรายื่นก่อนเที่ยงครับ
ีการ เอ่อ ยื่นหนังสือคัดค้านเอ่อบ่อนคาสิโนบ่อน
และ ผมได้ประสานว่าตัวแทนของเราโดยปกติจะมีการเข้าไปด้านในแค่ห้าท่าน
เอ่อเขาเรียกอะไรถูกกฎหมาย
ที่ผ่านมาแต่วันนี้
โดยจะมีการเข้าไปยื่นด้านในรัฐรัฐสภานะครับ
ถือว่าเรามาหาตัวแทนของประชาชน เราขอเข้าไปที่จะเข้าไปให้มายืนรอบริเวณด้านหน้าเวด้านหน้าประตูทางเข้า ให้เตรียมบัตรประชาชนไปด้วย
นะครับเป็นควันพิษแรงกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เสียอีกใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
ไป
เรื่องคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ย นะครับ ได้ประโยชน์ ประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่เอาด้วยกับคาสิโน
อันนี้ก็อาแซมดินนะครับ
อ่า
ส่วนนี้ก็
ตบมือรับไปได้เลย
สปปสนะครับ
นะครับ ที่เราเบอร์พ่อเลย ต้องการ ผลประโยชน์อย่างเดียวไม่คิดถึงประชา ไม่คิดถึงศีลธรรม แต่เพราะ ตั้งแต่บรรพบุรุษมานะครับ เขาสำรวจให้ประเทศไทยเป็นคุณอาเลยครับนักโทษชายทักษิณชินวัตร
อืม ก็เราก็
เป็นพระเจ้าเลยครับ
ชุมนุมประท้วงเรียกร้องความยุติธรรมมาก็นานแล้วนะครับ
เป็นพระเจ้าของนักการเมืองเลยครับ
เกี่ยวกับนักโทษชายทักษิณนะครับ
มีคดีครับ
ทุกวันนี้ก็ยังหนีหนี้นะครับยังไม่ยอมใช้เงินร้อยล้าน
มีคดีหนึ่งหนึ่งสอง แล้วรักกันจริง
ที่ ร้อยล้านหรือร้อยกว่าล้านนะครับที่ถูกตัดสินเกี่ยวกับการที่ว่าไปทำผิด
นักการเมืองนี่รักทักษิณเนี่ย หรือว่าท่านหลอกเอาเงินทักษิณกัน
ที่ให้พม่ากู้เงินนะครับ ประเทศทุกวันนี้ก็ย่ำแย่หลายเรื่องแล้วนะครับ
จาก
แค่นักโทษชายคนนี้กลับมา <laughs> ก็เดือดร้อนกัน
คาสิโนถูกกฎหมายที่มันมหาศาล
น่าดูแล้วนึกว่าจะกลับมาดีๆปรากฏว่ากลับมาชั่วๆนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่อง
ต่อให้มหาศาลอย่างไร
คาสิโนเข้ามาอีกนะครับ
แต่ถ้าเปิดในเมืองไทย
ไม่รู้จะเอาขึ้นมาเพื่อบังกระแสนักโทษชายทักษิณหรือเปล่า
มันก็ทำลายประเทศใช่ไหมครับพ่อแม่พี่แล้วข้อหานี้ไป
อ่า
เจรจาทำไม
ใช่ นี่แหละครับในเมื่อเกาะกูดเป็นของไทยแล้วเราจะไปเจรจาทำไมครับ
ปีสี่สาม
ไปเปิดให้เกิดมีการเจรจากันทำไมนะครับ
ปีสี่สามจ้า
ก็มีเรื่องเกาะกูดนะครับหลายเรื่องนะครับ
พัน
การไปเปิดการเจรจาเรื่องเกาะกูดก็เหมือนเป็นการเปิด
ไม่รู้อยู่ไหม ขอบคุณท่านธีรพันธ์
เปิดพื้นที่หรือเปิดช่องให้เขาสามารถพูดคุยเรื่องนี้ได้ทั้งๆที่มันของเรานะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเจรจานะครับ
ขอบคุณท่านปานที รัฐมนตรี พลังงานไหม
ไปเจรจาที่กัมพูชาอีกนะครับเออแทนที่จะมาเจรจาในประเทศเราเพราะเราเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของเกาะนะครับ
ที่ต้องเชื่อ
ที่ต้องกำจัดออกไปใช่ไหมพี่น้อง
ได้
เพราะมันสร้างปัญหาอย่างมากมายให้กับสังคมประเทศชาตินะ คนที่นะเล่นการพนันนั้นเป็นต้นเหตุหลักที่ทำให้นะทรัพย์สมบัติวอดวายนะการพนันนั้นเป็นต้นเหตุหลักที่ทำให้ทรัพย์สมบัติวอดวายนะเลยขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดเลยครอบครัว
ครับก็มาต่อต้านและยื่นหนังสือคัดค้านการสร้างบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายนะครับ
สิ้นไร้ไม้ตอกตกระกำลำบากทันทีภายในหนึ่งวัน หมดเลยไม่เหลืออะไรเลยนะ
ที่หน้ารัฐสภา
ไม่เหลืออะไรเลยอย่างนี้เป็นต้นนะผลก่อนก็แล้วกันว่าเหตุผลว่าทำไมภาครัฐ นะทำไมภาครัฐถึงบอกว่าการพนันถูกกฎหมายเนี่ย นะมันสร้างปัญหาอย่างไรบ้างนี่มีงานวิจัยที่เราทำเชิงลึกขึ้นมาซึ่งคณะกรรมาธิการนั้นไม่ได้ทำงานวิจัยในเชิงลึกเราก็ทำงานวิจัยในเชิงลึกขึ้นมาเพื่อมาเสนอรัฐสภาในครั้งนี้เพื่อมาคัดค้านนะคาสิโนหรือการพนันถูกกฎหมายเนี่ยนะเราต้องคัดค้านสุดชีวิตเพราะอะไรเพราะมันคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดต่อสังคมไทยใช่ไหม
ได้
มันไม่มีอะไรเลวร้ายกว่านี้อีกแล้วนะเจสี่ใดๆเลยอาหาร ยารักษาโรควิธีดูแลสุขภาพเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์จำเป็นต่อชีวิตมันไม่เกิดเลยนะ
ข้อเสียของการพนันหนึ่งก็คือไม่เกี่ยวกับ
ไปเล่นนะเอาแต่เงินไปไปเล่นแล้วก็เงินจะไปตกที่ใครเท่านั้นเองถ้าการพนันกันก็คือพนันกันว่าใครจะเสียเงินใครจะได้เงินถ้าใครแพ้ก็เสียเงินใครชนะก็ได้เงิน
ความจำเป็นปัจจัยสี่ใดๆนะครับ
ตกลงเงินทุกคนลดลงไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ที่เหลือเงินที่เงินที่ไปจ่ายกับคาสิโนกับการพนันนะกับสินค้าบริการต่างๆอยู่ในนั้นไม่มีสิ่งที่เป็นประโยชน์งอกเงยเลยทุกคนเสียเงินลงไปหมดแล้วก็อยากได้เงินเพิ่มทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
เราอยากได้เงินเพิ่มทำอย่างไร เล่นต่ออีกใช่ไหม
เล่นอีก
เราก็เล่นต่อกันไปเรื่อยๆ พอเล่นต่อไปเรื่อยๆก็ต้องจ่ายค่าสินค้าบริการจ่ายค่า จ่ายค่าคาสิโนสินค้าของกินของใช้บริการต่างๆไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช
หมดเงิน่ไปเรื่อยๆโดยไม่มีอะไรงอกเงยใช่ไหม
ใช
ไม่ได้มีป่ระโยชน์อะไรงอกเงยใช่ไหม
ใช่
นี่ก็หมดเงินไปเรื่อยๆหมดเงินไปโอ้หมดเงินก็ไปอีกก็ไม่มีเงินต่อแล้วก็ยืมเงินในบ่อนนั้นก็มีใช่ไหมเป็นหนี้เป็นสินต้องจ่ายดอกไหมจ่ายดอกเสร็จแล้วทีนี้เล่นต่อไปเล่นต่อไปโอ้ติดหนี้หรือมาโกงเงินมาไถเงินหรือมาขอเงิน
เป็นหนี้ ทำให้เป็นหนี้ สูญเสียทรัพย์ เกิด
สรุปแล้วก็เอามาเงินมาเอาเงินกับครอบครัวของตัวเองญาติพี่น้องเพื่อนฝูงตัวเองหรือใครก็ได้ที่ขอยืมเงินได้หรือที่มีของคนที่เกี่ยวข้องและทีนี้เพื่อที่จะไปเล่นการพนันต่อเพื่อที่จะให้ได้จี้
คดีการลักเล็กขโมยน้อย หรือมีความรุนแรงในครอบครัวนะครับ เกิดอาชญากรรมด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มี
นะเข็นฆ่าคนอื่นเพื่อจะได้ทรัพย์สมบัติมาเลี้ยงชีวิตตัวเองหรือไปเล่นการพนันต่อแล้วถ้าไปโดนครอบครัวใครเข้าครอบครัวเดียวเท่านั้นแหละนะ
เสียทำให้ เกิด อาชีพที่เป็น ความผิด กฎหมายอย่างเช่นค้าประเวณีหรือไม่ก็
จริงๆมันไม่ใช่ครอบครัวเดียวหรอกที่โดนอ่ะ
เอ่อค้ายาหรือทำอะไรชั่วๆเพื่อให้ได้เงินมาเล่นพนันนะครับ
นะถ้าไปปล้นจี้ฆ่าครอบครัวใดครอบครัวใช่ไหม
แล้วที่สำคัญนะครับ
มันมีความเสี่ยงกันทั้งนั้น
การพนันหรือคาสิโนอะไรพวกนี้นะครับ
มีความจำเป็นอะไรที่ต้องเอาชีวิตคนไทยไปเสี่ยงกับอาชญากรเหล่านั้นให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่ได้ให้บริหารประเทศให้เดือดร้อนใช่ไหม
มันจะทำลายถึงชาติเลยนะครับ ครับ คัดค้านการตั้งบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายครับ ตอนนี้ก็จะเข้าไปยื่นนะครับหนังสือคัดค้านการตั้งบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายนะครับ ก็มีตั้มกบท แล้วก็มี เอ่อมี ทีมหมอเขียวนะครับคือหมอเขียวนั่นเองนะครับ นะครับก็เข้าไปแล้วนะครับ ก็มีหัวหน้ากลุ่มสปปสด้วยนะครับก็ครบหมดนะครับทั้งเอ่อคปทสปปสแล้วก็กองทัพธรรมนะครับจะเข้าไปยื่นหนังสือคัดค้านการตั้งบ่อนคาสิโนนะครับ ครับก็เข้าไปยื่นนะครับเข้าไปยื่นหนังสือแล้วนะครับ ต่อต้านคาสิโนนะครับถูกกฎหมาย